ใช้ยางลบลบรอยดินสอออกก่อนครับ หลังจากนั้นก็เอาปากกามาลง เอาปากกา สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวาด ภาพ ลูกไก่ อีกรูปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลูกไก่ที่หันหน้า มาหาคนวาดเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้วงกลมสองวง วงบนก็เป็นวงกลมใหญ่ ด้านล่างก็เป็นวงกลมเล็ก ใส่ส่วนตา แล้วก็ใส่ส่วนปากนะครับ ส่วนปากก็จะเป็น ออกเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ ตัดด้วย เส้นตรงกลางก็จะเป็นสามเหลี่ยมสองเส้นนะครับ หลังจากนั้นส่วนลำตัววงกลมเราก็ แบ่ง เป็นในส่วนปีก แล้วก็ในส่วนของลำตัวนะครับ ในการวาดภาพนะครับ เราสามารถวาดทับ รอยเดิมๆไปได้จนกระทั่งเราพอใจแล้วนะครับ วาดทับไปได้เลยไม่ต้องกลัวสกปรกนะครับ เราค่อยลบเอา ซึ่ง ถ้าไม่พอใจเราก็สามารถย้ำๆลงไป นะครับ เมื่อเราพอใจแล้วก็เอาปากกา สีดำมาลงเป็นเส้นที่เรา วาด ที่เราต้องการ ก็สามารถเติมแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมลงไปได้ ก็เอาปากกา สีดำ หลายคนก็จะใช้ปากกาหมึกซึมนะครับ แต่วันนี้ก็จะวาดด้วยปากกาเคมี เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็เส้น ชัดเจนดีนะครับ ก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของลำตัว ลากเส้นตามที่เรา วาดกับดินสอไว้ ในส่วนของปีก แล้วก็ในส่วนของเท้านะครับ ในการวาดภาพเป็นการ์ตูนเนี่ย ไม่มีผิดนะครับ เราสามารถวาดได้ตามจินตนาการของเราเลยนะครับ เมื่อวาด เสร็จแล้วในส่วนของพื้นก็ลากเป็นเส้นนำสายตานะครับ แล้วก็มีต้นหญ้าเล็กน้อย ต่อไปในส่วนของ การลงสีก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้ปากกา สีเหลืองนะครับ ก็ลง ให้มีความ ละเอียดนะครับ สีก็จะกลืนเสมอกัน อ่า ลืมลบด้วยครับ ใช้ ยางลบลบรอยดินสอออกก่อนครับ หลังจากนั้นก็เอาปากกามาลง เอาปากกาเคมีที่เป็นสีเหลืองมาลง เกลี่ยให้เสมอกันนะครับ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้ว สีเหลืองทั้งตัวก็จะ มีความสวยงามและก็น่ารักนะครับ ในส่วนของพื้น ก็จะใช้ อ่ะ ส่วนปากครับ ส่วนปากก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลมาลงบนปาก น้ำตาลแดงๆนะครับ ส่วนขาก็เหมือนกัน ส่วนเท้าก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็พื้นก็ จะเป็นพื้น ที่เป็น สีเขียว ลง เป็นพื้นหญ้านะครับเป็นเป็นพื้นเป็นเส้นจากเส้นนำสายตาก็ลงเป็นพื้นไว้ เมื่อวาดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ